ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับสมบูรณ์การช่างครับ วันนี้พามาชมรถตีดินครับ รถตีดินสมบูรณ์พัฒนาครับ ตัวนี้โอ้ พี่ใหญ่ของเราครับ มาดูสเปคเครื่องครับ เครื่อง โอ้ อย่างใหญ่อะ โอ้ สูบบีครับ เทอร์โบ2ลูกครับ P11 3340 แรงม้าครับ ตู้แอร์ครับตัวนี้ ตัวเดิน 12 HT ดูครับเดี๋ยว พาชมรถปั่นก่อน นี่ครับความกว้างของหาง2เมตร90ครับ ยังไม่รวมปีกนะครับ รวมปีกไปสองข้างนี้3 เมตรกว่าครับ3เมตร50ได้ นี่ รถตีดินครับอยู่ที่ งานพระธาตุนาดูนครับ ยังมีเวลาอีก2 วันครับ นี่เลยครับ อู่สมบุญพัฒนาครับ All New 2025 ครับนี่ ครับติดต่อสนใจสอบถามได้ครับ ตัวนี้สามารถยกหัวได้ครับยกหัว อู้ เทอร์โบครับ อยากจี๊ดเลยนะ เครื่องครับ 10 PE 1ไม่รู้ว่าเครื่องอะไรนะน่าจะอีซูหรือฮีโน่ยังไม่รู้ครับ อย่างรอเลยครับเครื่อง B ครับสูบ B ก็มารีวิวเนาะ <coughs> พามาชมครับเดี๋ยวมาดูรถเกี่ยวบ้างครับ รถเกี่ยวจะเป็น ปากเกี่ยว3 เมตรครับ ตัวเดิน 12 HT ครับปั๊ม ไดกิน ตัวนี้ ปั๊มจะเป็นปั๊มตัวไหนเนาะ ต้องชมครับ ปั๊มแฝดนะจ้ะ ตัวนี้เป็นปั๊มแฝดครับ นี่ มีปั๊มชาร์จหลังครับเกาะเป็นปั๊มยกคอหรือเปล่า ตัวนี้ JO8C ครับเทอร์โบคู่ครับ เลสทั้งลำก็มีเหล็กบ้างเป็นบางส่วนครับเหล็กเป็นแท่นเครื่องครับ เหล็ก นอกนั้นเลดหมดเลยครับเลดเงาครับเลดมิลเลอร์304แท้ครับ ตัวเดิน 12 HT ครับลอนเลอร์11ลูก ปากเกลียวแจ่มๆครับ เดี๋ยวไปพาไปชมตู้แอร์ครับ ตู้แอร์ก็สเปคเหมือนกันครับ เพิ่มมีก็มีตู้แอร์มาครับโอ้ตู้อย่างใหญ่เลยครับ สองที่นั่งครับสองคนนั่งได้ครับแล้วแต่อูเนาะที่ทำมาครับ นี่ ตัวนี้ มีระบบ ออโต้แล้วก็ manual ครับ นี่เพื่อฉุกเฉินครับ สามารถใช้ได้เหมือนกันครับเผื่อระบบลมยิงไม่ได้ มีตัวจามครับตัวจามลม โอ้ สมบูรณ์จะวางเป็นปั๊มแฝดเลยนะพี่น้อง นี่ครับ เลดทั้งลำครับ JO8C ครับเทอร์โบคู่ นี่คอมแอร์อยู่ข้างนอกเลย ครบเลยครับ ปั๊มยกคอ เลดทั้งลำครับ เลดทั้งลำ เตียด่วนก็มีให้ ตัวนี้ ช่วงล่างครับเลดครับพี่น้อง โอ้ อย่างแจ่มเลยการเลดด้วย48ข้อนะพี่น้อง ตัวนี้ก็เหมือนกันครับรถตีดินก็เหมือนกัน เลด นี่ชอบตัวนี้ครับ ไม่สึกง่ายครับ ใช้ยันลูกบวชนะพี่น้องนี่ ตัวนี้โอ้ นี่ครับ ไปดัดแปลงใช้ได้นะ สมบูรณ์พัฒนาครับ ก็มาในงาน เหมือนกัน ระบบสายพานก็โอเคนะครับพี่น้องโล่งๆเลยสเปคก็ประมาณนั้นครับสเปค นี่ ตู้แอร์ ลูกดาวเลด ลูกดาวเลด เพลาใหญ่ครับเพลานิ้วครึ่ง เลดหมดครับนี่ขนาดนี้ เหล็กกันลูกดาวเนี่ย ยังเลดนะ ค้ำปากเลดครับ โอ้สุดเกินครับ หาเหล็กแทบไม่มีเลย แต่ว่าตัวนี้สเปคตัวนี้จะเป็นแท่นเครื่องเลด
Get ready with me in โฮจิมินห์กันจริงๆแต่โอยน้ำหอม
ดูครับกองลงกองเลดครบครับ
ย่อลงมากก็คืออันนี้นะคะทุกคนเป็นกลิ่น Cherry Wood ปกติ
ระบบสายพานไม่ยุ่งยากครับ โล่งครับ service ซ่อมบำรุงง่าย สมบุญพัฒนา รอเราเอาการครับ J5 ครับเครื่อง J5 หมด ช่วงล่างก็จะประมาณนี้ครับใบแท็ก80 เซน เหมือนสเปคทั่วไปครับ ตัวนี้ ใบต่อไปหรือเปล่าไม่สลาบนะ ดูครับรอยชงรอยเชื่อมครับ เนียนเปี้ยเลยนะพี่น้อง โอ้สุดจัดครับ ดูครับ สมบุญพัฒนา ลูกเกลียวยัง เป็นเลดหมดเลยครับ ลูกเกลียวดันเลด เลดหมดเลยเลดหมดทั้งคัน ก็ มาแวะชมได้ที่บูธ สมบุญพัฒนาได้ครับ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปด้วยสมบุญพัฒนาครับอีกหนึ่งอูครับ สนใจสอบถามเรื่องราคาก็ติดต่อทางอูได้เลยครับ ก็มีให้เลือกหลายรุ่นหลายสเปคครับนี่ อ่ะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ